สวัสดีครับวันนี้คามิลมานั่งไก่หมุน <c oughs> ไก่หมุนไก่กุ๊กกุ๊ก <c oughs> แต่คามิวนั่งอยู่ตรงกลาง <c oughs> ใช่ไหมล่ะคามิวนั่งอยู่ตรงกลางนะเมื่อกี้คามิลไปเล่นสไลเดอร์มาแล้วที่สวนลมใช่ไหมตอนนี้กลับมาเล่นที่ที่ไหนล่ะคอนโดคอนโดเราก็มีสไลเดอร์นะ ชวนเพื่อนมาเล่นสิชวนยังไงมามาพูดเลยมามามาเล่นสไลเดอร์กันครับยิ้มหวานหน่อยส่จงจุ๊บหน่อยหัวละหน่อยร้ <c oughs> องไห้หน่อยแ <c oughs> ลบลิ้นหน่อยเทเรซิยผมหน่อย ลอรอหน่อยไหนหันมาสีหล, <c oughs> ล่อไหมไปล้ะบ๊ายบาย <c oughs> อ่ะบายบายนายยิ้มหั้ง <c oughs> น่ารักจังเลยไหนชมตัวเองสิน่ารักจังเลย <c oughs> ไม่เห็นเลยไม่เห็นปากเลยไหนพูดสิหน่ารักจังเลย